สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้พบกับเครื่องยนต์ HO7D 195 แรงม้ารหัสสุดทนของ Hino ที่สร้างชื่อเสียงกันอย่างยาวนานนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ มีชื่อเสียงในเรื่องความทนและประหยัดนะครับ ทนสุดๆจริงๆครับ เป็นตัวที่เป็น รหัสชูโรงของ Hino นะครับ ใครใช้พวก High-Tech Mega หรือพวก F17 F18 นะครับ นี่อยากจะเปลี่ยนเครื่องก็ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ มากๆเช่นกันนะครับสำหรับ HO7D ที่ร้านเราคัดเกรดคุณภาพก่อนวางจำหน่ายนะครับ พร้อมให้ทุกท่านได้จับจองทดสอบจนกว่าจะพอใจไร้ไอไร้ควันใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับ ใครจะอยากวางเครื่องและเปลี่ยนกันบ่อยๆครับ ซื้อทั้งทีต้องเครื่องยนต์เกรดพรีเมียมนะครับ นี่เลยครับ อยากจะได้เครื่องสวยๆ เครื่องดีก็ต้องที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ที่ร้านเรามีตัวเลือกให้เลือกทุกรุ่นนะครับ HO6C HO7C HO7D นะครับ ครบทุกรุ่นนะครับ หรือจะข้ามไปพวก JO เราก็มีนะครับ นี่เลย อุปกรณ์มาแบบครบๆนะครับ ปั๊มลมคอมแอร์นะครับ ไม่ต้องตามหาอะไรเพิ่มเติม บางท่านก็เอาไปดูดน้ำกันนะครับ ปั่นไฟอย่างนี้นะครับ เพราะมันทนนะครับ ไม่มีความร้อนให้กวนใจ ไม่มีเทอร์โบให้กวนใจนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับ นี่เลยครับ HO7D ซีรีส์เร่งมันติดมือนะครับ กับ การคัดสภาพคัดเกรดไร้ไอไร้ควันนะครับ เครื่องยนต์เกรดพรีเมียมใช้งานน้อยนะครับ ใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ที่ถึกทนนะครับ ใช้งานได้ทุกสภาพงานก็เรียนเชิญนะครับ เอาเล็กน้อย เราคัดมาให้ทุกท่านแล้ว นี่ครับใบคุมพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับเอาให้ดูการเร่งติดมือจัดการจัดๆนะครับ ไงครับ นี่คัดสภาพกันมาให้กว่าจะได้ตัวดีๆมาแต่ละตัว ต้องบอกว่าสุดๆนะครับ อ้าว เร่งอีกทีสุดท้ายสุดท้าย เฮ้เอาพ่อ พบกันที่เซียงกงสระบุรีครับผม